รายการเจาะหุ้น สี่โมงเย็นโดยธนวรรณ ปันทโชติและนวลจันทร์ จินตนาพันธ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เจาะหุ้น สี่โมงเย็นนะคะ อยู่กับเราสองคนหมวยธนวันค่ะ
นวลจันทร์ จินตนาพันธ์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรามาตามตลาดกันใกล้จะปิดแล้วนะคะ วันนี้ก็แกว่งตัวสลับลบสลับบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันเลยนะคะ เพราะว่ามีความชัดเจนออกมาแล้วสำหรับผลการประชุมเฟด เอฟ โอ เอ็ม ซี
ค่ะ ก็ขึ้นดอกเบี้ยตามที่คาดไว้นะคะ
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาดอะไรนะคะจะทำยังไงดี
ค่ะ
จะมีผลอะไรยังไงกับตลาดเงินตลาดทุนไหมนะคะ ไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันในช่วงเคาะครั้งสุดท้ายค่ะ
ช่วงเคาะ ครั้งสุดท้าย
ค่ะ วันนี้พูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ นักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะคะ ดูแล้วน่าจะกระทบตลาดหุ้นยังไงไหมคะ
ครับ
ดูวันนี้ตลาดหุ้นก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวมากนะ
ก็ ถ้าดูนะครับในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับตัวของตลาดหุ้นไทยในวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับหลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ย ทะลุนะครับแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับขึ้นมาได้แล้วก็ในแง่ของหุ้นนะครับในหลาย sector หรือในหลายตัวเนี่ยเราก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีนะครับในกลุ่มก่อสร้างนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยจังหวะมันอาจจะสะดุดในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่ มีการปรับตัวลดลงนะครับเลยทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยมันถูกขายลงมาแล้วก็กดดันให้ตลาดเนี่ยมันเคลื่อนไหวในแดนลบนะครับ
ค่ะ
การเบรกแนวต้านนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยผมคิดว่าภาพนะครับในตัวของ Set Index เนี่ยน่าจะเป็นในเชิงบวกแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับน่าจะเป็นเรียกว่าโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบนี้นะครับเพราะว่าต่อจากนี้นะครับก็เหลืออีกประมาณสักสองสัปดาห์นะครับก็จะเรียกว่าสิ้นในช่วงของไตรมาสที่สองนะครับซึ่งในแง่ของสัญญาณในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นภาพในเชิงบวกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการไซด์เวย์ในแดนบวกต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนครับผม
ค่ะ
ค่ะ
โดยให้กรอบดัชนียังไงเอ่ยบ้างคะ ไซด์เวย์ที่ว่าค่ะ
ในแง่ของเอ่อความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงตัวของตลาดเนี่ยมันมีในเรื่องของภาพ ความเสี่ยงนะครับจะมีในเรื่องของตัวความเสี่ยงจากต่างประเทศนะครับก็คือในเรื่องของอาจจะเป็นการเมืองนะครับของทางสหรัฐนะครับเกี่ยวกับการถอดถอนในเรื่องของตัวประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะกดดันนะครับให้ตัวของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับมันมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่านะครับมันมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าในขณะที่มันจะสวนทางนะครับกับในเรื่องของตัวทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในแง่ของตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันควรจะแข็งค่านะครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยในแง่ของตัวทิศทางการเคลื่อนไหวของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะแข็งค่าในช่วงสั้นเพียงแต่ว่าภาพในระยะยาวนะครับมันน่าจะยังถูกกดดันจากในเรื่องของปัญหาทางการเมืองนะครับยกเว้นว่ามันจะมีความชัดเจนว่าในเรื่องของการถอดถอนตรงนั้นเนี่ยไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับจะทำให้ตัวของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันมีทิศทางแข็งค่าแล้วก็น่าจะเรียกว่าแข็งค่าต่อเนื่องหลังจากนี้นะครับซึ่งในแง่ของตัวภาพที่เราวางเอาไว้นะครับก็คือเป็นลักษณะของการเรียกว่าจังหวะนะครับของการเคลื่อนไหวนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับก็คือในช่วงสิ้นไตรมาสที่สองยังมองว่าตัวของตลาดนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หรือใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เอ่อ แล้วจากเอ่อถ้อยแถลงของทางด้านเฟดเนี่ยนะคะ มันมีอะไรที่เราจับสัญญาณว่ามันมีอะไรน่าห่วง หรือว่าจะเป็นผลกระทบไหมคะ
เอ่อ ครับจริงๆในแง่ของเอ่อสัญญาณที่ออกมานะครับมันมีในเรื่องของการคาดการณ์นะครับว่า เป้าหมายในแง่ของตัวทิศทางของอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยอาจจะขยับนะครับไปที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในอีกสักประมาณเอ่อสองปีข้างหน้านะครับหมายความว่าในช่วงต่อจากนี้นะครับในช่วงต่อจากนี้เนี่ยในแต่ละไตรมาสนะครับในแต่ละไตรมาสเนี่ยเฟดนะครับมีโอกาสที่จะขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยได้ต่อเนื่องนะครับถ้าเป็นภาพนั้นจริงนะครับในช่วงปีนี้นะครับอาจจะมีเหลือขึ้นดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งแต่ปีหน้ายังไงก็หลีกเลี่ยงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสามครั้งไม่ได้เพราะฉะนั้นภาพระยะยาวของตัวทิศทางของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นเพียงแต่ว่าในช่วงแรกของการขึ้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่เรียกว่ายังไม่แข็งแรงมากนักก็อาจจะทำให้ในช่วงของการขึ้นนะครับในแต่ละปีเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าถ้าขึ้นทุกไตรมาสมันก็สี่ครั้งถูกไหมครับเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของบางจังหวะนะครับอาจจะเลื่อนในแง่ของการขึ้นออกไปก็อาจจะเป็นปีละสามครั้งนะครับแต่หลีกเลี่ยงในเรื่องของภาพระยะยาวที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะขึ้นไปสู่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะเอ่อเรียกว่าทำได้น่าจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นจริงๆนะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่จะเป็นขาขึ้นในภาพระยะยาวนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าแต่ว่าตรงนั้นเป็นภาพที่ไกลมากนะครับเราก็เอาแค่ในช่วงการเคลื่อนไหวในแต่ละไตรมาสหรือช่วงครึ่งปีนะครับถ้าเรามองในภาพนี้เนี่ยผมคิดว่าในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวซึ่ง น่าจะเป็นในช่วงสิ้นปีนะครับน่าจะเป็นในช่วงสิ้นปีมากกว่าจะเป็นในช่วงเดือนกันยาเพราะฉะนั้นตัวของตลาดในตอนนี้เนี่ยมันจะมีเรียกว่าช่องว่างนะครับของ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกประมาณเกือบหกเดือนนะครับก็อาจจะทำให้ตัวของกระแสเงินนะครับมันมีเรียกว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งเรามองว่าในแง่ของการที่ค่าเงินบาทนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในตอนนี้เนี่ยมันยังเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ สามสิบสี่จุดสอง นะครับ สามสิบสี่จุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์เนี่ยยังมองว่าในแง่ของตัวทิศทางค่าเงินบาทเนี่ยแนวโน้มน่าจะแข็งค่ามากกว่าอ่อนค่าในตอนนี้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ แล้วกลยุทธ์ที่สามารถที่จะเลือกลงทุนได้นะคะ เพราะว่าดูแล้วยังมีโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันหกร้อย ในเร็วๆนี้นะคะ
ครับถ้าเรามองนะครับในแง่ของในตอนนี้นะครับตลาดเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับมันเป็นลักษณะของการเรียกว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับเพียงแต่ว่า ช่วง เดือนนี้นะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณในเชิงบวกนะครับของหุ้นในกลุ่มก่อสร้างนะครับที่เรียกว่ามีสัญญาณของการเก็งกำไรเนี่ยเข้ามานะครับรวมไปถึงหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับอย่างตัวของสิริหรือว่า
ค่ะ
ศุภาลัยนะครับซึ่งเป็นภาพที่ดีนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าตลาดเป็นไซด์เวย์ต่อเนื่องไปเนี่ยอย่างน้อยในหุ้นรายตัวนะครับมันก็มีสัญญาณในเชิงบวกให้ตลาดเนี่ยเรียกว่ามีความคึกคักนะครับดีกว่าที่จะเคลื่อนไหวแคบๆ ห้าหกจุดสิบจุดแล้วก็มีการเรียกว่าถอยบ้างขึ้นบ้างตรงนั้นมันจะทำให้ภาพน่าเบื่อเพราะฉะนั้นกลยุทธ์นะครับในช่วงสองสัปดาห์นี้เนี่ยยังเป็นเรื่องของการ selective buy ในหุ้นรายตัวนะครับแล้วก็เน้นไปที่หุ้นที่มี
ค่ะ
พี อี ต่ำสักหน่อยนึงนะครับหรือว่ามีเรียกว่าข่าวในเชิงบวกแล้วมี volume support อย่างหุ้นในกลุ่มก่อสร้างเนี่ยอย่างน้อยภาพของการเก็งกำไรน่าจะยังทำได้ต่อเนื่องครับผม
ค่ะ เป็น top pick ตัวไหนของแต่ละกลุ่มบ้างคะ
ครับในตัวของแบงค์นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการเก็งในเรื่องของ Windows Dressing นะครับในอีกสองสัปดาห์นะครับแนะนำตัวของ
ค่ะ
เอส ซี บี นะครับที่มี valuation เนี่ยค่อนข้างถูกที่สุดในกลุ่มแบงค์นะครับ
ค่ะ
กลุ่มปิโตรเคมีนะครับยังชอบตัวของ ไอ วี แอล ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าในแง่ของ
ค่ะ
valuation เนี่ยมันมีระดับราคาที่ถูกมากนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมันเคลื่อนไหวแข็งแกร่งกว่าที่ทางตลาดมาต่อเนื่องก็ยังแนะนำ ในตัวของ ไอ วี แอล เนี่ยต่อเนื่องนะครับส่วนหุ้นในกลุ่มก่อสร้างเนี่ยมีสวยหลายตัวมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เรียกว่า Big Cap หน่อยแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ สเต็กนะครับเป็นตัว lead นะครับรองลงมาจะเป็นตัวของ ยูนิคนะครับที่เรียกว่าราคาเนี่ยมันมีการทะลุเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับกลับขึ้นมาได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ
ค่ะ
ซี เค นะครับหรือว่าตัวของของชอการช่างนะครับที่เรียกว่าราคาเนี่ยมันมีการยกจุดต่ำเนี่ยสูงขึ้นนะครับใน
อืม
sector ในกลุ่มก่อสร้างเนี่ยผมคิดว่าภาพของการเก็งกำไรเนี่ยมันดูเด่นที่สุดนะครับสำหรับตัวของทิศทางตลาดในรอบนี้ครับผม
ค่ะ ก็
ส่วนหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับก็มีหลายตัวที่เรียกว่ามีสัญญาณนะครับสวยๆนะครับตัวของสิรินะครับราคาเนี่ย break high ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเรียกว่าขึ้นต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในช่วงสั้นเนี่ยมันอาจจะเรียกว่ามีแรง take profit ที่ประมาณ ส องจุดสี่ศูนย์ นะครับ สองจุดสี่ศูนย์ ถ้าเรียกว่ามีการถอยลงมานะครับ แถวๆ สองจุดสองแปด หรือ สองจุดสองศูนย์ เนี่ยตรงนั้นจะเป็นจังหวะในการเข้ารับนะครับ เพราะว่าดูจากโครงสร้างของการขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่โดดเด่นมากๆในรอบนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกับนักลงทุนนิดนึงนะคะ
ครับตัวของตลาดนะครับอาจจะเรียกว่ามีความผันผวนบ้างในช่วงสั้นนะครับจากแรงกดดันจากปัจจัยในต่างประเทศนะครับแต่ว่าเมื่อดูจากจังหวะของตัวตลาดในช่วงนี้เนี่ยซึ่งตัวของ Set Index เราเองเนี่ยเคลื่อนไหว laggard นะครับเมื่อเทียบกับภูมิภาคแล้วก็ในตัวของตลาดอื่นๆเนี่ยเขา all time high กันไปหมดนะครับอย่างน้อยในช่วงสองสัปดาห์นี้นะครับ Set Index เนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่เรียกว่าพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าตลาดในภาพระยะยาวเนี่ยจะกลับมาเป็นขาขึ้นหรือเปล่าซึ่งปัจจัยสำคัญนะครับจะอยู่ที่ในเรื่องของตัวทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับจะเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าถ้าค่าเงินบาทมันมีแนวโน้มแข็งค่าหลังจากนี้เนี่ย ตลาดหุ้นนะครับจะทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดขึ้นไปทำนิวไฮได้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็แนะนำเทคนิคในการจับตาดูค่าเงินบาทนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีแนวโน้มแข็งค่าต่อเนื่อง ก็คิดว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ที่เอาอาจจะเห็นนะคะ ราคาดัชนีหุ้นเนี่ยขยับขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินบาทเราก็รู้สึกจะต่ำกว่า สามสิบห้า เหรียญมาเรียบร้อยแล้ว
อืมก็จะหลุดสามสิบสี่แล้วด้วยซ้ำนะคะคุณหมวยก็อันนี้มีการมองกันเหมือนกันเรื่องของค่าเงินบาทนะคะในระยะสั้นๆเนี่ยเขาก็มองกันว่ามันน่าจะแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปก็แล้วแต่นะแต่ก็นั่นแหละมันก็ยังมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ในสหรัฐที่เขากังวลแล้วก็เงินเนี่ยไม่ได้ไหลกลับไปทันทีทันใดนะคะแม้ว่าดูเหมือนว่าคือจริงๆถ้าขึ้นดอกเบี้ยแล้วเงินน่าจะไหลกลับไปเพราะผลตอบแทนสูงขึ้นแต่มันก็มีปัจจัยอย่างอื่นแทรกซ้อนที่อาจจะไม่สามารถดึงดูดเงินกลับไปได้ทันทีทันใดนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ มันก็ มันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่มัน มันกระชากตลาดมากนัก
ค่ะถ้ามีมุมมองเรื่องของค่าเงินบาทระยะสั้นๆจาก ผู้บริหารของธนาคารกสิกรไทยด้วยเหมือนกันนะคะคุณหมวย ค่ะคุณกอบศักดิ์กอบสิทธิ์ศิลปชัยนะคะซึ่งเป็นผู้บริหารงานวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนของกสิกรเนี่ยเขาก็มองว่า เงินบาทในระยะสั้นเนี่ยน่าจะยังแข็งค่าต่อเนื่องนะคะโดยอาจจะมีโอกาสเห็นแนวรับอยู่ที่ สามสิบส มจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ จากหลายๆปัจจัยทั้งในเรื่องของเงินทุนต่างชาติที่ ไหลเข้ามาซื้อกิจการนะคะ แล้วก็เรื่องของ ในสหรัฐเองที่ อาจจะมีหลายๆปัจจัยที่ยังไม่สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็เรื่องของไทยเราเองเนี่ยก็มีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้ต่างชาติเนี่ยมีความเชื่อมั่นกับเราในระดับหนึ่ง เศรษฐกิจก็เริ่มเติบโตนะ ก็อาจจะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาพักอยู่ที่ประเทศไทยได้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของค่าเงินบาท ที่เขาก็มองกันว่าสั้นๆเนี่ยคงจะมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกัน
ค่ะก็ถึงแม้ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแต่เงินก็ไม่ได้มีทิศทางที่จะไหลออกแต่อย่างใดนะคะก็ขออนุญาตมาอัปเดตมุมมองของเฟดอย่างละเอียดกันอีกนิดนึงนะคะก็ชัดเจนเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นะคะเมื่อคืนนี้ขึ้นดอกเบี้ยมาเรียบร้อย
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้า basis point นะคะก็จากที่อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ขยับขึ้นมาเป็นกรอบที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะก็เป็นการปรับขึ้นครั้งที่สามในรอบหกเดือนนะคะก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่า ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆค่อนข้างจะเป็นไปตามที่เฟดเนี่ยมีการวางเป้าเอาไว้นะคะโดยเฉพาะตัวเลขของ การจ้างงานที่ก็ดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้เพราะว่าตัวเลขการ จ้างงานเนี่ยก็จะเป็น อีกหนึ่งดัชนีที่เขานำมาพิจารณาว่าแนวโน้มเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีนะคะแล้วก็ <coughs> มีการส่งสัญญาณว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกสักประมาณหนึ่งครั้งในช่วงที่เหลือของปีนี้นะตอนนี้เราดูเดือนหกแล้วนะคะก็อีก ครึ่งปีน่าจะขึ้นอีกสักครั้งนะก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นนัดไหนเพราะว่าเขาก็จะมีการประชุมกันอีกหลายนัดพอสมควรนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยขยายตัวในอัตราที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็อยู่ในช่วงฟื้นตัวต่อเนื่องนะตั้งแต่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยของเขาเนี่ยก็ฟื้นติดต่อกันอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังพอจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างก็ต้องจับตารอดูแต่อย่างน้อยเราก็คงไม่เห็นการขึ้นถี่ จนทำให้มันเกิดช่องว่างความต่างของดอกเบี้ยใน อเมริกากับหลายๆประเทศมากไปกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดขึ้นอีกแค่ครั้งเดียวจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะ
ก็ไม่ได้ห่างจากบ้านเรา
ใช่ก็อาจจะทำให้บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีการปรับนโยบาย
ปรับขึ้น ใช่ค่ะ
ทางการเงินก็ได้เพราะหลังจากที่หลายคนก็จับตาว่าเอ๊ะแล้วบ้านเราล่ะจะขึ้นไหมจะยังไงต่อถ้าเกิดเฟดจะขึ้นถี่ๆแต่ถ้าเกิดเฟดไม่ขึ้นถี่บ้านเราดูจากภาพเศรษฐกิจแล้วเงินเฟ้อแล้วก็น่าจะยังไม่ขึ้นนะ
ค่ะ ก็โอกาสที่จะขึ้นในปีนี้เนี่ย
ค่ะ
คงยังไม่มี แต่ว่า
อาจจะลดลงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ก็คือลดดอกเบี้ยล่ะคุณหมูอืมน่าจะยากเหมือนกัน
ค่ะ
น่าจะคงอัตราไว้แบบนั้นนะคะ
ค่ะ ก็ของเราก็จะมีการประชุมกันเร็วๆนี้นะ
เอ่อคือ ใช่ค่ะ ก็กนง.ก็จะมีการประชุมวันที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ
ค่ะ วันพุธ
ซึ่ง
นะคะ
แบงก์ต่างๆก็บอกว่าก็ถึงแม้สหรัฐจะปรับอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะคะ ก็ต้องรอดูกนง.ด้วยเหมือนกัน ว่ากนง.เองเนี่ยเขาจะมีมุมมองต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐยังไงนะคะ อ่า อย่างเช่นผู้บริหารของแบงก์รัฐธนาคาร อา อาคารสงเคราะห์ธสเนี่ยนะคะ คุณฉัตรชัยศิริวิไลก็บอกว่า ต้องดูก่อนนะว่ากนง.เนี่ยจะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยตามทิศทางของตลาดโลกหรือเปล่านะคะ ส่วนในส่วนของแบงก์เองเนี่ยก็คือนี่แหละรอดู แต่ว่าแบงก์รัฐก็พร้อมที่จะ ทำตามนโยบายของภาครัฐอยู่แล้วนะคะ บอกว่าก็ยอมรับแหละว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ต่ำมานาน
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะที่จะต้องดูแลเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวม
อืม ค่ะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่า เอ่อ ดอกเบี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจด้วยนะคะ แล้วก็บ้านเราก็ค่อนข้าง conservative นะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยก็ใช้นโยบายเรื่องของเงินเฟ้อด้วย
ค่ะ
ถ้าเงินเฟ้อไม่ได้พุ่งหนักจริงๆนะ อ่า ราคาสินค้าต่างๆมันไม่ได้ขึ้นมากๆ อะไรต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็บ้านเราก็ไม่ค่อยจะมีการปรับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ จากเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ มาดูมุมมองของเศรษฐกิจกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ดิฉันจะพาไปดูที่ทางมุมมองของ ที ดี อาร์ ไอ กันบ้างนะคะ ซึ่งเป็น อ่า ศูนย์วิจัยนะคะ ที่เป็นสถาบันวิจัยการพัฒนาประเทศไทยนะคะ ที่มีมุมมองเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะคะ คุณนวลจันทร์
ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้เราเดือนหกแล้วครึ่งปีแรกเรากำลังจะสิ้นสุดแล้วนะคะ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลัง ก็นับกันตั้งแต่เดือนเจ็ดไปจนถึงเดือนสิบสองนะคะ ทาง ที ดี อาร์ ไอ เขาก็มองว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะโตกว่าครึ่งปีแรกด้วยนะ ก็เลยทำให้โอกาสที่กรอบ จี ดี พี มันจะโตกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูปัจจัยที่เป็นปัจจัยที่ดีทำให้เศรษฐกิจโตเนี่ยมันมีหลายเรื่อง อย่างเช่นเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของตัวเลขการส่งออกที่ปีนี้คิดว่าน่าจะขยายตัวได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า สี่ เดือนแรกปีนี้ขยายตัวไปแล้ว ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติสามารถทำให้การส่งออกในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยเป็นบวกได้เนี่ยตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น่าจะหนีหายไปไหน แต่อย่าลืมว่าเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ จากฐานที่ต่ำมาก
ค่ะ
นะคะ อีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวยังดีอยู่เลยนะคะ โอ้โห คึกคักมากการท่องเที่ยวของเราดูจากตัวเลขนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลกันเข้ามานะคะ แล้วมูลค่าการท่องเที่ยวต่างๆนี่ก็ยังคงโตต่อเนื่อง แล้วก็ปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการกระตุ้นการลงทุนของภาครัฐบาลที่พยายามนะคะให้มีการจ่ายเงินงบประมาณเนี่ยต่อเนื่อง แต่ภาคเอกชนเนี่ยยังลงทุนหดตัวอยู่นะคะ แล้วก็การผลิตอะไรก็ยังคงต่ำอยู่ อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่เสี่ยงอยู่นะคะ แล้วก็กำลังซื้อยังไม่ค่อยฟื้นตัวตามเศรษฐกิจไทยสักเท่าไหร่ เพราะเขาบอกว่าสินค้าเกษตรบางรายการเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้เงินในกระเป๋าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลจากการชั่งน้ำหนักบวกลบคูณหารจากปัจจัยบวกปัจจัยลบแล้วนะคะ ก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยน่าจะโตได้ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณวันจันทร์ ก็มากกว่าปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ปีที่แล้วประมาณ สามจุดสอง นะคะ
สูงกว่าแต่เป้าหมายของทีมรัฐบาล สี่เปอร์เซ็นต์ คุณหมวย
ค่ะ
พยายามผลักดันนะ
รัฐบาลก็ต้องตั้งสูงๆไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ ก็พูดถึงการลงทุนที่พยายามผลักดันจูงใจให้เอกชนลงทุนนะคะ ก็มีเรื่องหนึ่งวันนี้คุณหมวยที่น่าสนใจนะคะ ก็คือวันนี้เขามีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือว่ากนพ.นะคะ
ค่ะ
โดยที่ประชุมเนี่ยก็มีมติเห็นชอบมาตรการเร่งรัดส่งเสริมให้มีการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในส่วนของจังหวัดตากแล้วก็กาญจนบุรีนครพนมนะคะ คือก็เรียกว่าจะกระตุ้นให้มีการลงทุนในพื้นที่เนี้ยให้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ก็มีการพิจารณากำหนดอัตราค่าเช่าในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็บอกว่าต้องบอกว่าค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่ต่อปี
โอ้โฮถูกจริงๆ
นะคะ อ่า แล้วก็มีการจ่ายค่าธรรมเนียมครั้งเดียวเป็น อ่า อัตรา สองหมื่น บาทต่อไร่ต่อ ต่อ ห้าสิบ ปีด้วยนะ
ค่ะ
คือเช่าทำไป ห้าสิบ ปีจ่ายครั้งเดียว สองหมื่น นะคะแล้วก็อันนี้เป็นค่าธรรมเนียม
อืม
แต่จ่ายค่าเช่าน่ะ ปีละ สองพัน เอ้ย หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่
ต่อเดือนหรือต่อปีคะ
อ่า ต่อปี
โอ้ ตายแล้วถูกมากๆเลย
เอ่อต่อปี ค่ะ ก็เรียกว่า
ค่ะ
ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็อัตราค่าเช่าในจังหวัดนครพนมเนี่ย ก็จะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาทต่อไร่ต่อปี
ค่ะ
จ่ายค่าธรรมเนียมครั้งเดียวเหมือนกัน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อไร่ต่อ ห้าสิบ ปี
โอ้โฮ
นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเงื่อนไขก็คือปรับค่าเช่าปี อ่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ทุก สาม ปี คือสาม
ค่ะ
ปีมีการปรับค่าเช่าครั้งหนึ่ง
ปรับขึ้น
เก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ แต่หากมีการลงทุนภายในปีนี้
ค่ะ
ก็จะมีการยกเว้นอัตราค่าเช่าที่ราชพัสดุเป็นเวลา สอง ปีนะคะ
อืม
สำหรับผู้ที่ยื่นข้อเสนอแล้วก็ได้รับคัดเลือกและมีการลงทุนแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโครงการ แต่หากว่ามีการลงทุนเกิดขึ้นในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือปีหน้าเนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นอัตราค่าเช่าเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ
ค่ะ
ก็
เช่าไปทำอะไรก็ได้เหรอคะ
ก็ทำคือเขตเศรษฐกิจพิเศษก็คือเขาจะให้เรา เอกชนเนี่ยเข้าไปลงทุน
ค่ะ
ตั้งโรงงานต่างๆตาม
อ่าทำธุรกิจอะไรแบบนี้
ใช่ตามกฎเกณฑ์ที่เขาวางไว้แหละว่าธุรกิจไหนที่จะไปอยู่ในเขตนั้นๆได้บ้างนะคะ
ค่ะ อืม ถูกมากๆเลย
ก็อันนี้จะเปิดประมูลคัดเลือกผู้ที่สนใจลงทุนในพื้นที่นี้เนี่ยในเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นความพยายามของภาครัฐนะคะที่จะ
ให้เอกชนลงทุนนะ
จูงใจให้เอกชนลงทุนมากขึ้น
เพราะว่าเอกชนไม่ค่อยลงทุนจริงๆ ตัวเลขของการลงทุนภาคเอกชนมันไม่โตจริงๆนะคะ ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เอกชนลงทุนนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเอกชนสนใจหรือเปล่านะคะ สำหรับการลงทุนในบ้านเราตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยโตนะคะ ดิฉันพามาดูตลาดกันนิดนึงไหมคะเพราะว่าปิดตลาดแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ปิดช้ากันนิดนึงนะคะ ก็ตลาดวันนี้ปิดในแดนลบนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าลงมาติดลบเนี่ยในช่วงท้ายๆเนี่ยค่อนข้างลึกมีแรงขายกระหน่ำลงมา ร่วงลงมา สามจุดสี่เจ็ด จุดนะคะ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้าสาม จุด มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะคะ วันนี้ก็โหลงกระจายหุ้นที่ขึ้นแรงเนี่ยก็มีหลายตัวนะ วันนี้มีหุ้นของ อาร์ เอส อาร์ เอส เนี่ยถ้าไปดูราคาเนี่ยโอ้โหขึ้นมาติดต่อกัน สี่ห้า วันแล้วนะ แล้ววันนี้ขึ้นตั้งเกือบ
ค่ะ
เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีข่าวดีอะไรนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็ก่อนหน้านี้เราเล่าไปเรื่องของการปรับเพิ่มเป้าการขายสินค้าในกลุ่มเครื่องสำอาง
อืมค่ะ
พอ พอลองขายแล้วมันมี feedback ที่ดีก็เลยเพิ่มนิดหนึ่ง ก็ทำให้รายได้เนี่ยมันขยับด้วยหรือเปล่า เพราะว่าช่วงหลัง อาร์ เอส เขาก็ไม่ได้ทำแค่สื่อเพลงทีวี วิทยุหรือว่า อ่า satellite อย่างเดียว เขาก็แตกลายไปทำอย่างอื่นเยอะนะ อย่างเช่นเครื่องสำอางก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มารุกตลาดอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะพาไปดูอีกเรื่องนึงที่เกี่ยวข้องกับหุ้นในกลุ่มเหล็กคุณหมวยแต่ว่าใครจะบอกว่าเป็นข่าวร้ายหรือข่าวดีของใครเนี่ยต้องไปดูธุรกิจเขาให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ได้มีการมีมติที่จะเรียกเก็บอากรตอบโต้การทุ่มตลาดเหล็กจาก
ค่ะ ค่ะ
จีนมาเลเซียเกาหลีใต้นะคะจริงๆอันเนี้ยก็เป็นปัญหาที่มีมานานแล้วว่า
อืม
เอ่อเหล็กในบ้านเราเนี่ยธุรกิจเหล็กในบ้านเราเนี่ยมันถูกเหล็กจากข้างนอกนะคะโดยเฉพาะจีนเนี่ยเข้ามาทุ่มตลาดและบางทีมันเป็นเหล็กที่อาจจะไม่ได้มีคุณภาพเท่ากับบ้านเราทางภาครัฐเองก็พยายามหารือกับผู้ประกอบการเหล็กในบ้านเราแล้วก็
ค่ะ
หามาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้มาตรฐานอุตสาหกรรมเรื่องของการตอบโต้กันเนี่ยการใช้อากรเรียกเก็บอากรนะคะก็นี่แหละ ก็หลังจากที่มีการประชุมมีมติให้ตอบโต้การทุ่มตลาดสินค้าแผ่นเหล็กรีดร้อนนะคะ ที่สินค้าที่จะเข้ามาก็คือที่จะโดนตอบโต้เนี่ยจะมีแผ่นเหล็กรีดร้อนชนิดม้วนนะคะแล้วก็ไม่เป็นม้วนที่มีแหล่งกำเนิดจากจีนมาเลเซียนะคะเป็นระยะเวลาห้าปีในอัตราเดิมก็คือในอัตรา
ค่ะ
สามสิบจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคา ซี ไอ เอฟ นะคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นสำหรับเหล็กจากจีนแล้วก็ สำหรับเหล็กมาเลเซียก็จะโดนเก็บในอัตรา ยี่สิบสามจุดห้าเจ็ด ถึง สี่สิบสองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะเขาก็บอกว่าการเรียกเก็บอากรตอบโต้การทุ่มตลาดเนี่ยนะคะ ในสินค้า นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเก็บในสินค้าหลอดและก็ท่อทำด้วยเหล็กนะคะหรือว่าเหล็กกล้าที่มีแหล่งกำเนิดจากจีนเกาหลีด้วยนะคะโดยอันนี้ก็จะเป็นระยะเวลาห้าปีนะคะของจีนก็จะโดนในอัตรา สามจุดสองสอง จนถึง หกสิบหกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคา ซี ไอ เอฟ นะคะแล้วก็ของเกาหลีเนี่ยก็จะโดนในช่วง สามจุดสี่เก้า ถึง ห้าสิบสามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ของราคา ซี ไอ เอฟ นะคะ อ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นผลดีกับอุตสาหกรรมเหล็กในบ้านเรานะเพราะว่าเอ่อก็ถูกทุ่มตลาดมาเป็นเวลายาวนานด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นมาตรการที่ เอ่อ เหมือนเป็นลักษณะของการที่จะช่วยปกป้องนะคะ
ปกป้อง อุตสาหกรรมภายในประเทศของเราเอง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็ไม่ใช่แค่มีแค่สหรัฐอเมริกาประเทศเดียวที่เขาจะปกป้องตัวเองนะคะ ก็ประเทศเราก็มีเหมือนกัน ประเทศอื่นก็มีเหมือนกันนะ ก็เรียกได้ว่า เอ่อ มีการปกป้องผู้ประกอบการภายในประเทศนะ เพื่อที่จะเหมือนเป็นการช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ มาปิดท้ายนะคะ เวลาจะจำกัดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ที่หุ้นของเอิร์ธกันนิดนึงนะคะ ก็ปรากฏว่าวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยก็โดน หยุดพักการซื้อขายชั่วคราวกันไปเรียบร้อยนะคะ สำหรับ
ค่ะ
เอ่อ เครื่องหมายที่ขึ้นในหุ้นของเอิร์ธวันนี้ก็คือตัวของ เอส พี นะคะ ก็ เอส พี กันไปเรียบร้อยนะคะ ก็ตลาดหลักทรัพย์เองก็ไม่ให้มีการซื้อขายจนกว่าจะมีการชี้แจง รายละเอียดนะว่าทำไมทำไมถึงได้ผิดนัดชำระหนี้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวเลขนะคะจนถึงวัน เมื่อวานนี้เนี่ยผิดนัดชำระหนี้รวมกันแล้ว เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ เออ เป็นตัวเลขที่สูงแล้วก็ดูเหมือนมันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันยังมีแบบโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้ในอนาคตอีก เพราะว่าหนี้ไม่ได้มีแค่นี้ หนี้มีมากกว่านี้ด้วยนะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึง เบี้ยวหนี้กันเยอะเหลือเกินช่วงนี้บริษัทจดทะเบียน
ก็สภาพคล่องอาจจะไม่เพียงพอกับการใช้หนี้
ค่ะ แล้วพอ
เอาไปรันธุรกิจก่อนไง
เออ มันจะดีไหมเนี่ยแล้วพอโดน
<laughs> เพราะฉะนั้นขอเบี้ยวหนี้ก่อน
เบี้ยวหนี้เสร็จแล้วก็โดนหยุดพักการซื้อขาย แล้วบางทีมันก็กระทบกับความเชื่อมั่นด้วยนะคะ ของนักลงทุนหรือบางอันเนี่ย เบี้ยวหนี้ปุ๊บนี่ก็โดนดาวเกรดทันทีนะ ก็นักลงทุนเองก็เหนื่อยนะ ขาดทุนอีกอะไรอีกนะคะ ก็เอามาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมอนิเตอร์ดูนะ หุ้นที่คุณถืออยู่เนี่ย มีหนี้เยอะไหม หรือว่ามีหนี้ที่เตรียมจะจ่ายขนาดไหน แล้วความเป็นไปได้ที่จะเบี้ยวมีไหมนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มอนิเตอร์เนี่ย พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย คุณมารู้ตัวอีกทีตอนเขาหยุดพักการซื้อขายไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้มีหนาวหนาวร้อนๆนะคะ เพราะมีหุ้นหลายตัวในตลาดตอนนี้ที่เบี้ยวหนี้แล้วยังไม่จ่ายหนี้สักที แล้วยังโดนหยุดพักการซื้อขาย บางตัวเนี่ยหยุดพักการซื้อขายมาหลายเดือนแล้วก็ยังไม่มีวี่มีแววที่จะมีการจ่ายหนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเสี่ยงมากๆนะคะในการลงทุน
ค่ะ
ค่ะ ก็อ่ะเอามาฝากกันนะคะ วันนี้เวลาจำกัดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนส่งท้ายสุดสัปดาห์กับเราสองคนได้ในเจาะหุ้น สี่โมงเย็นนะคะ FM90.5 วันนี้คุณนวลจันทร์ดิฉันธนวรรณและทีมงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง